ใครตกงานมาซบพี่นิสสันซะ ในสภาวะแบบนี้ก็มีบางกิจการที่ต้องทยอยปิดตัว หรือปลดพนักงานออกเพื่อความอยู่รอด แต่ในวิกฤตบางครั้งก็เป็นโอกาสของบางธุรกิจอีกด้วยเช่นกัน สำหรับใครที่ตกงานและอยากลองทำงานในสายอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ ล่าสุดทางนิสสันไทยแลนด์ได้ประกาศรับสมัครพนักงานเพิ่มอีก สองพัน อัตรา เพราะโรงงานสมุทรปราการจะขยายกำลังการผลิตรถยนต์ยังตลาดอาเซียนและรวมถึงส่งออกอีกด้วย คุณราเมน นาราสิมัน ประธานบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยกล่าวว่า ยอดการผลิตที่เพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากอัตราการส่งออกที่เติบโตขึ้น โดยเฉพาะในรถยนต์ Kicks e-power และ Nissan Navara ส่วนในประเทศไทยนั้น Nissan Almera และ Kicks e-power ใหม่ ก็มีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน สำหรับโรงงานนิสสันในจังหวัดสมุทรปราการ ได้ผลิตรถยนต์ส่งออกไปยัง หนึ่งร้อย กว่าประเทศทั่วโลก โดยเมื่อเร็วๆนี้นิสสันยังลงทุนมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท ในการผลิตเทคโนโลยี e-power ในไทย ซึ่งนับเป็นประเทศแรกในโลกต่อจากญี่ปุ่นที่ e-power เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ของนิสสันที่มอบประสบการณ์การขับขี่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยไม่ต้องชาร์จให้แก่ลูกค้า ทั้งนี้โรงงานนิสสันในประเทศไทย ถือเป็นฐานการผลิตนิสสัน Kicks e-power สำหรับจำหน่ายในประเทศ และส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์ และอินโดนีเซียอีกด้วย นิสสันยังบอกอีกด้วยว่าบริษัทจะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและคำแนะนำจากภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อปกป้องสุขภาพของพนักงาน ลูกค้าและสังคม ในระหว่างการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงการกำหนดมาตรการป้องกันเพื่อให้พนักงานปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย และเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของพนักงานในสถานที่ทำงาน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ